ตักแล้วเอาตะกร้าด้วย
ครูที่นี่ชอบกิน
บางทีไปแล้วมันไม่มีอะไรกินบ้างพี่ฝนก็
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ไม่มีวัน
มันอยู่หน้าใคร
เฮ้ยเมื่อกี้หนูถามหมดแล้วจริง
เฮ้ยมันมาได้ไงล่ะ มันหลุดมั้ง
กินถ้วยเล็กก็แล้วกัน ทำอะไรวะ สามร้อยห้าสิบ สิบคนละเจ็ดพัน
เฮ้ยอันนี้เขานับแล้ว บ้า
ไม่ใช่นะพี่โอ
อันนี้นับแล้วเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยทำไม ที่เขาสั่งค่ะทุกคน ร้านเรียกแขกอ่ะ
แขก
ไม่เหลือ
จะถือออก ทำแล้ว ไอ้ ไอ้ว้าวว้าว เอากล้องมาเอง
ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ
ครูสมบูรณ์ครูสุพรรณเน
เอาไปบอกทำไมล่ะจะจำลูกศิษย์จำได้ไหม
ไม่เออ
ครับริบบิ้นมาแจก
เอาริบบิ้นริบบิ้นในหลวงติดให้นะคะเดี๋ยวติดให้ที่ไหล่ซ้ายเนาะ ติดตรงไหล่เนาะไม่ต้องติดอกเนาะ
แล้วมาใครจะสาธิตนะ
นอนนี่คืนนึงนะครับ
อะไรนู้นเสียงใคร
อยู่คนนี้ด้วย